ป๊าป๊าอุ้มบีหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นวันธรรมดาที่ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็บวกกับเป็นช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ ก็จะมีน้องๆเด็กๆที่ผู้ปกครองพามา
เอาไปนี่มาเออ เห็นไหมล่ะมันอยู่ตรงนี้จริงป๊าป๊า
ได้พักค่ะ ได้พัก ได้พักเยอะเลยแหละ พี่เบนซ์ยังแซวอยู่ว่า
อันนี้ไง
เอ่อ เวลาน้องนอนก็คือ นอนแบบเต็มระบบค่ะ นอนแบบจริงจัง นอนแล้วนอนต่อนอนอีกนะคะได้พักผ่อนค่ะ
ร้อนยัง พอยังจุใจยัง
มือถือไม่ได้ถ่ายนะ
เพราะว่าช่วงเวลาที่สวนสัตว์ปิดเนาะ
จุใจยัง
ก็จะเป็นเวลาที่
ยืนตรงนั้นเอาถ่ายถ่ายถ่าย
น้องไปนอนพักผ่อนกับแม่ ไม่ไม่พูดผิดไม่ได้ไม่ไม่ใช่แค่สวนสัตว์ปิดค่ะ ก็คือสวนสัตว์เปิดทำการ ในเวลาปกติน้องก็จะมีช่วงเวลาที่ไปนอนกับแม่
เดินถอยหลังมาไอ้คนไอ้สอง
วันนี้พี่เบนซ์หยุดค่ะ
น่ารักไหม
มันไปหาพ่อมันดูดิ ถ่ายแย่พ่อมัน พ่อเหมือนก็อยู่นู่น
ทำไมพ่อพ่อถึงต้องแยกกับลูกรู้ไหมอันนู้นพ่อแม่ลูกเพราะว่าตัวผู้จะทำร้ายตัวเมียกับตัวลูกตัวลูก เขาก็เลยต้องแยกพ่อออก
พี่โต๊ดเหรอ พี่โต๊ดก็เล่นกับน้องอยู่นะคะ เล่นอยู่เล่นอยู่ เดี๋ยวจะมีช่วงที่อาบน้ำให้น้องอะค่ะ
ตัวเมียกับตัวลูก
ก็จะมาเล่นกับน้องเด้ง
เขาเลยต้องแยกพ่อออก
เหมือนกัน ขอบคุณนะคะ
เขาคิดว่ามันทำอะไรกัน ขอโทษค่ะ พอยัง ขำยังหมูเด้งเองอะ
นักท่องเที่ยวคะ
แต่ตอนนี้ มันตามติดแน่เลยเนาะ
นักท่องเที่ยวไม่ข้ามเข้าไปในในรั้วไม่ได้ค่ะ
ใช่ปะ
พี่โต๊ดคะ พี่โต๊ด
เมื่อกี้คุณ ผู้ชายเขา ผู้ชายที่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวให้ผมไปแทนโจ้ให้โจ้มาดู โจ้อยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พ่อดูก่อน
ไม่ไม่สองคนนี้ก็จะเบื่อกับเซี่ยวสองคนนี้ค่ะ
ป่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ป่ะป่ะ
แต่ว่าสวนสัตว์มีการ มีการจัดการ
เดี๋ยวให้โจ้มา
ของ ทางด้านเวลแฟร์อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการจัดการด้านสวนสัตว์อยู่แล้ว
จะไปยัง
เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของสุขภาพก็จะเน้นในเรื่องของสุขภาพสัตว์เป็นอย่างดีค่ะ
ไปเถอะไป
ไม่ให้โจ้มาดู
อ้าวรถยังไม่ได้เลย โจ้ได้รถยัง
ทีนี้
อีกนานปะ
ปึ๊ดปึ๊ดแล้ว
พักนึงเลยเหรอ ยังไม่ขายตั๋วเลย
เออ
เออถ้าเปิดก็น่าจะเปิดให้เข้า
เออไม่มา
นกยูงไม่มา
โอ้มาไม่เป็นแล้วเออ อันนี้อ่ะเอาเลย
ใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะทุกวันค่ะช่วงนี้
เอาว่า คือเนี่ยไปจ่ายคือเยอะ
ใช่ แม่โจน่าอยู่ไหนหมูเด้งอยู่นั่นนะคะ
ยังไม่ได้รถเลย
มีคลิปหนึ่งอะน่ารักมากเลยอะแอบไปเห็นในตอตอ
ไปไหนอ่ะ
นักท่องเที่ยวนี่แหละบอก อะไรนะ เด้งแม่ไปแล้วแล้วน้องก็ ดีดตัววิ่งไปหาแม่ทันที
เอาลมอยู่ในเป้
พัดลมอยู่ในเป้
อ่ะ
หมอมาสายนะคะวันนี้
อ่ะ เอานี้ป่ะนี่ยังไม่มีใครกิน
ไปเดี๋ยวออก
เอาไหม
ใช่ค่ะ น้องยังกินนมแม่อยู่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา กลับไป
เอ่อหมูเด้งเป็นตัวที่เจ็ดแล้วค่ะ
ไม่วนกลับมาแล้วนะ วนมาอีกป่ะจะถ่ายรูปมันอีกป่ะ
น้องเด้งเป็นตัวที่เจ็ดแล้ว
อ่ะถ่ายให้จบ
ทีนี้กินข้างเค้งไหม อันนี้รู้ใช่ไหม
อะไรคะ อะไรอ่ะ
กิน
หมูเด้ง
ขอบคุณนะคะ
เดินเยอะนะเนี่ยเดินเอาพัดลมเขาโจ้ให้เอาปะ
แม่นึงแกได้ลูกแล้ว
เดินเลยเหอะ
ไม่ไม่
พี่โต๊ด
ไม่ไม่เอาอะไรบ้าง
พี่โต๊ดอาบน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดินเดินนะ
ไม่โจ้จะรู้ไหม
ต้องไปรอคิว
ถามโจ้โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับมาก็ได้
อ๋อเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็อีกสัก น่าจะแปดโมง แปดโมงสี่สิบ แปดโมงสี่สิบห้าเนี่ยแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่จัดคิวมาแล้วนะคะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งไปก็คือ เสาร์อาทิตย์มีการรันคิว แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงปิดเทอม หน้างานที่สวนแสดงหมูเด้งอาจจะต้องมีการรันคิวค่ะ
ร้อนเช็ด อ่ะเช็ด
ขอบคุณมากค่ะ ค่าบัตรเข้าชมสวนสัตว์ผู้ใหญ่สองร้อย เด็กสี่สิบค่ะ เด้งค่ะ พ่อหมูเด้งอยู่นี่ค่ะ จิ๊บ นี่พ่อโทนี่อยู่ติดกันเลย น่าจะรู้นะคะ เพราะตอนเช้า แม่โจน่าก็จะไป Morning Kiss พ่อโทนี่นะคะ น้องก็จะอยู่ อยู่ข้างๆ ใช่ค่ะ